ในปัจจุบัน LINE WEBTOON ได้เผยแพร่ original ที่น่าสนใจออกมามากมาย แต่คุณก็ยังไม่แน่ใจใช่ไหมว่าจะสร้างสรรค์เรื่องราวที่โดดเด่นออกมายังไง ไม่ต้องห่วงนะ ทีมงานจะมาแชร์เคล็ดลับให้เอง ตัวละครที่น่าสนใจจะทำให้ผู้อ่านอยากติดตามเรื่องราวของพวกเขา นี่คือปัจจัยที่ creator ต้องคำนึงถึงในการสร้างตัวละคร ทำให้ตัวละครมีมิติ มีนิสัยที่เห็นได้จากหลายมุมมองและไม่น่าเบื่อ เช่น นายแว่นดินสอ เวลาอยู่ที่ทำงานเขาดูตั้งใจทำงานและมีน้ำใจ แต่เขาก็มีมุมอื่นๆที่น่าสนใจเหมือนกัน ผู้อ่านน่าจะเคยรู้สึกหรือเคยพบเจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน เมื่อตัวละครมีแรงจูงใจ ผู้อ่านก็จะเข้าใจความต้องการของตัวละครนั้น และอยากเป็นกำลังใจให้ ปัญหาในเรื่องที่น่าสนใจ จะทำให้ผู้อ่านอยากรู้ว่าตัวละครเหล่านั้นจะแก้ปัญหาอย่างไร และปัญหาที่ดีก็ควรจะแปลกใหม่และคาดไม่ถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นต้องบังคับให้ตัวละครลงมือทำอะไรสักอย่าง และความน่าสงสัยนี่แหละ ที่จะทำให้ผู้อ่านติดตามผลงานของคุณต่อ setting ที่น่าสนใจจะทำให้ผู้อ่านสงสัยว่าโลกและกฎเกณฑ์ต่างๆในโลกแห่งนั้นจะส่งผลอย่างไรบ้างต่อตัวละคร ยกตัวอย่างเช่น ทำให้ตัวละคร ปัญหาในเรื่อง และ setting สมจริงและมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น หากทุกอย่างมีน้ำหนักและสมจริง ผู้อ่านก็จะติดตามดูพัฒนาการในผลงานของคุณต่อ คุณพร้อมที่จะสร้างสรรค์เรื่องราวที่น่าสนใจแล้วหรือยัง ฝันของคุณอยู่แค่เอื้อม เผยแพร่ผลงานบนแคนวาสเลย